วันนี้เราจะมาเย็บกระโปรงนะคะ นี่ครึ่งวงกลมที่เราตัดไว้นะคะ พอเราตัดเสร็จแล้ว ข้างบนโค้งๆนี้เป็นเอว ส่วนตะเข็บที่มีตะเข็บเดียวนี้คือตะเข็บข้างนะคะ ก็ให้กลับด้านในออกมาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเย็บตะเข็บนี้นะคะ แต่เราจะเหลือข้างบนไว้ใส่ซิปนะคะ ให้นักเรียนทำตามนี้นะคะ เรามาเย็บไปพร้อมๆกันค่ะ ก็เอาซิปมาวัดนะคะ ให้ห่างจากข้างบนประมาณเท่านี้ เท่าอันที่เหลือของซิปเนี่ยนะคะ วัดมา เข็มหมุดล็อกไว้นะคะ เหลือข้างบนไว้เท่าที่บอก แล้วก็ท้ายซิป เห็นไหมคะ ท้ายซิป ตรงสุดฟันซิปเอาขึ้นมา1นิ้วนะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้อย่างนี้ ทีนี้ก็เย็บเข้าไป1นิ้วนะคะ เย็บเล็งเอาเลย เย็บให้เท่าๆกันนะคะ กระโปรงแบบนี้เย็บง่าย ไม่ต้องซับในไปใส่กางเกงขาสั้นเอา เย็บมานี้ ให้ข้างล่าง ให้ตรงนี้มันตรงกันนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ถ้าเราพบว่าข้างล่างมัน ไปแล้ว ถ้าเราพบว่าข้างล่างมันไม่เท่ากัน เราก็สามารถเจียนใหม่ได้ โดยจับส่วนนี้ให้มันเท่ากันก่อนนะคะ จับส่วนนี้ให้มันเท่ากันก่อน แล้วเราตัดที่นี่ทิ้ง แล้วก็เอาไปโค้งรอบชายนะคะ โค้งรอบชาย พอตัดเขาเท่ากันแล้ว เราก็เดินฟรีตรงนี้ก่อน เพื่อให้เอวมันไม่ยืดออก มันจะได้ใส่ขอบได้พอดี ก็ให้นักเรียนเดินเข้าไป1ตีนผีนะคะ เย็บเปล่าๆอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่ากันยืดนะคะ ก็เย็บเข้าไปเลย1ตีนผีแบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็จะใส่ซิปนะคะ ไปรีดแบที่นี่นะคะ รีดแบที่นี่ รีดแบอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เรียกว่าแบ รีดแบออก จากนั้นก็